ขึ้นมาแป๊บเดียว เพลงสุดท้ายแล้ว ขอบคุณ Funky Villa นะครับที่ ให้โอกาสพวกเรามาเล่นวันนี้นะฮะขอบคุณมาก ยังไงก็ เสร็จจากพวกเราแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งกลับ ก็ดื่ม อะไรอีกสักเยอะๆแล้วค่อยกลับ ถ้ามีอะไรจะพูดส่งท้ายนิดนึงนะฮะ วันนี้เงียบมากเลยนะฮะคุณนัท
ก็วันนี้ก็งงๆกีตาร์อยู่ฮะ อยู่ดีกีตาร์ก็มันจะเสียขึ้นมาซะงั้นวันนี้งงๆฮะ ก็ รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บๆแต่ว่ามืออย่างนี้ว่ะ ชอบตรงนี้
จับปิ๊กอยู่
อ๋อ
อย่าเพิ่งแซวสิจ้าที่รัก
เป็นซะอย่างเงี้ย อ่ะพูดเข้าเพลงด้วย พูดเข้าเพลงด้วย
ก็ รู้อยู่แล้วแหละไม่ต้องพูดหรอกใช่ไหม
ไม่รู้บางคนไม่รู้นะ
ก็เป็นเพลงที่ ทำให้พวกเราได้รางวัลมา3รางวัลฮะ โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
โอเคโอเค
โอเค ช่วยกันหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค ก็ อยากให้ช่วยร้อง นะ เพราะวันนี้ อะไร เฮ้ย alert มากเลยอ่ะข้างหน้า อ๋อจะชนแล้วข้างหลังเป็นห่วงนี้
เขาผิด อะไรวะขอโทษ
เยอะมาก
เฮ้ยแป๊บหนึ่งเขาผิดเขาขอโทษทำไมต้องเป็นหน้านัดด้วยวะ คือเกิดมานี่ผิดตลอดผิดเสมอ ยังไง
โอเคโอเค
อย่างงี้
อ่ะก่อนที่เขาจะเมาหลับไปซะก่อนนะฮะเล่นเล่นเลยแล้วกันฮะ ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมา ไม่ ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆ พอให้สองเรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรแต่เธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ ลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ทำไมต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแต่เจอกันในความฝัน มีอะไรดีๆก็บอกให้ฉันใจฟังให้มากไปกว่านั้น เธอ กับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สาย ไป ให้เวลากับใจ ได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรแต่เธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจ ลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ทำไมต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร กลับมาตามสบายแต่เจอกันในความฝัน มีอะไรดีก็บอกให้ฉันใจฟังให้มากไปกว่านั้น บางเวลาไม่เป็นไร บางเวลาฉันเข้าใจ บางเวลาไม่เป็นใจ คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร กลับมาตามสบายแต่เจอกันในความฝัน มีอะไรดีก็บอกให้ฉันใจฟังให้มากไปกว่านั้น มีแค่ใจที่มีคำตอบให้ฉันได้ฟังเพราะเธออยู่ตรงนั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ โอ้โห ค่อยๆรักกันเบาๆ
โอเค ก็ถ้าใครกิน เหล้าแล้ว รู้สึกว่าเมาเมาก็ ขับรถขับลาระวังนะฮะ โอเควันนี้
ก็ขอบคุณทุกคนฮะที่ตามมาดูพวกเราครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก ใช่แล้ว หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like